จีหมิงซิวยังไร้ปฏิกิริยาแต่ดวงตาเบิ่งโตขึ้นเล็กน้อยแล้วจ้องม่านมุกบุปผาเขม็งเสมือนว่ามิสนใจทั้งสิ้นไม่ว่าข้างกายมีผู้ใดเพิ่มขึ้นมาหรือเกิดเรื่องอันใดขึ้น ไม่พบหน้ากันหลายวันแต่พอได้พบหน้ากลับมีท่าทางเช่นนี้เฉียวเวยจับต้นชนปลายไม่ถูกอย่างแท้จริง ซื่อจือน้อยมองเฉียวเวยแล้วมองอัครมหาเสนาบดีผู้มีสีหน้าเย็นชามือน้อยกอดคอเฉียวเวยแน่น เฉียวเวยก้มตัวเปิดผ้าม่านแล้วก้าวออกมา เยี่ยนเฟยเจเวียบเตือนออกมาทำอันใดรีบกลับไปนั่งเร็วเข้าระวังร่วงลงไปรถมาวิ่งเร็วมากอยู่นะ เฉียวเวยเอ่ยเสียงเบารบกวนท่านจอดรถมาสักครู่ข้าจะลง เยี่ยนเฟยเจเวียขมวดคิ้วมีคนไล่ตามเจ้าอยู่ลงไปทำอันใดถึงเมืองหลวงค่อยลง เฉียวเวยเอ่ยอย่างเศร้าสร้อยเขาไม่สนใจข้า เออความโกรธครั้งนี้ของนายน้อยนานพอสมควรทีเดียวนานแล้วที่ไม่ได้เห็นนายน้อยเป็นเช่นนี้ดูถ้าเขาจะใส่ใจหญิงสาวผู้นี้จริงเยี่ยนเฟยจะเหวียตบที่นั่งข้างตัวหากไม่รังเกียจนั่งกับข้าตรงนี้เถิด แม้ที่นั่งด้านนอกจะไม่นุ่มนิ่มเท่าด้านในแต่ได้ตากลมก็ดียิ่งนักเฉียวเวยอุ้มซื่อจือน้อยนั่งลงข้าอุ้มเด็กด้วยมีเป็นอันใดใช่หรือไม่ เยี่ยนเฟยจะเหวียคิดว่านางเป็นห่วงเด็กน้อยจึงบอกว่าอากาศร้อนนัก นางโดนลมมิเป็นอันใดหรอก นางคือซื่อจือน้อยของจวนจ่ออ๋อง เยี่ยนเฟยจะเหวียมือสั่นเกือบจะขับรถม้าตกแม่น้ำ เหตุใดเจ้าไปลักพาตัวซื่อจือน้อยจวนจ่ออ๋องมาเยี่ยนเฟยจะเหวียทำหน้าราวกับถูกสายฟ้าฟาด เฉียวเวยอยากร้องไห้แต่ร้องมิออกแม้แต่คนที่ไม่รู้เรื่องความขัดแย้งระหว่างนางกับเจ้าหวังเฟยยังบอกว่านางลักพาตัวซื่อจือน้อยเลย นางกระโดดลงแม่น้ำเหลืองก็ล้างมลทินมิออกจริงๆแล้ว ซื่อจือน้อยหัวเราะคิกคักซุกในอ้อมแขนของเฉียวเวยแล้วหลับไป เยี่ยนเฟยเจวียมิได้เข้าเมืองหลวงแต่ขับรถม้าไปยังจวนอีกหลังหนึ่งของจีหมิงซิวที่อยู่นอกเมืองจวนอยู่ตีนเขาตั้งอยู่โดดเดี่ยวหลังเดียวสะอาดสะอ้านเรียบง่ายลานด้านหน้าปลูกต้นไผ่สีเขียวไว้หลายต้น แล้วยังมีสวนดอกไม้น้อยที่ปลูกกล้วยไหมสีขาวสุดปลายสวนดอกไม้คือเรือนหลังหนึ่งยกสูงจากพื้นดินครึ่งชือมีบันไดหินหนึ่งขั้น จีหมิงซิวก้าวขึ้นบันไดหินแล้วถอดรองเท้าถุงเท้าสีขาวเหยียบบนพื้นไม้สะอาดที่ไม่มีฝุ่นเกาะสักเม็ดบนเรือน เฉียวเวยมองเยี่ยนเฟยจะเหวียเยี่ยนเฟยจะเหวียยักคิ้วหลิวตาให้ตามไปสิ เฉียวเวยไม่ตามนางอุ้มซื่อจือน้อยทำท่าจะพลาจากไปเยี่ยนเฟยจะเหวียรั้งนางไว้จะไปแล้วหรือ เฉียวเวยพึมพำไม่เห็นหรือเขาหน้าบูดปานนั้นข้าอยู่ต่อก็หาเรื่องให้ตัวเองลำบากจะทำไปทำไมเล่า เยี่ยนเฟยจะเหวียทราบความสัมพันธ์ระหว่างนางกับนายท่านของตน จะดีจะร้ายเขาก็แอบอยู่มุมกำแพงคอยฟังมาตั้งหลายครั้งมิใช่หรือติดตามนายน้อยมาก็หลายปีมิเคยเห็นนายน้อยสนใจสตรีนางใดเช่นนี้แล้วยังใช้มีดฆ่าโคเชือดไก่เรียกองครักษ์เงาอย่างเขาให้ทำโถที่ปิดสนิทอากาศมิลอดผ่านอะไรนั่นให้แม่หนูคนนี้ทั้งคืนอีก เริ่มแรกเขามิเข้าใจว่านายน้อยบาดเจ็บได้เช่นไรต่อมาเมื่อบีบไหสือซานจนได้ทราบว่าแม่หนูคือคุณหนูใหญ่เฉียวแห่งจวนเอินปัวเขาก็เข้าใจความเป็นมาเป็นไปทั้งหมดแล้วยิ่นอองสารเลวคนนั้นจะต้องกล่าววาจาเหลวไหลยั่วโมโมนายน้อยต่อหน้าแน่นอน กล่าวไปแล้วยิ่นอ๋องก็มิใช่เพิ่งจะปากพล่อยเพียงวันสองวันนายน้อยมิเคยถือเป็นอารมณ์แม้แต่ห้าปีก่อนตอนยิ่นอ๋องทำเรื่องเช่นนั้น นายน้อยก็เพียงหัวเราะหยันเพียงครั้งเดียว ผู้ใดจะรู้ว่าเวลาผ่านไปห้าปีสองคนนี้กลับได้พบกันแล้วเกิดเป็นวาสนารักที่จบด้วยโศกนาฏกรรม นายน้อยบาดเจ็บเพราะเจ้าจะไม่ให้เขาโกรธเจ้าสักสองวันเลยหรือไรเยี่ยนเฟยจะเหวียรักนายน้อยของตนเสมือนหนึ่งรักบุตรของตนเองคนนอกละวนกล่าวว่านายน้อยมีชีวิตที่น่าอิจฉาแต่มีเพียงพวกเขาเจ็ดคนที่รู้ว่ากว่านายน้อยจะมีชีวิตรอดมาถึงวันนี้ต้องทนทุกข์ทรมานมิรู้เท่าใดและความทุกข์ทรมานนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดยังต้องอดทนตลอดไป เขาบาดเจ็บหรือหัวใจของเฉียวเวยบีบรัดเบาๆเยี่ยนเฟยจะเหวียถอนหายใจเรื่องบางอย่างข้ามิสะดวกเอ่ยออกมาเจ้าไปถามเขาดูเองเถิด เฉียวเวยเบ้ปากท่าทางเขาดูเหมือนอยากพูดกับข้าหรือท่านบอกข้าสักหน่อยจะเป็นอันใด เยี่ยนเฟยจะเหวียพูดไม่ออกมิทราบว่าสมควรจะอธิบายกับนางเช่นไรผ่านไปครู่หนึ่งจึงงึมงำตอบว่าเล่าคำเดียวไม่จบสรุปก็คือเป็นเพราะเจ้า นางหรือนางมิได้ทำอันใดเลยนะเฉียวเวยเค้นสมองคิดข้ามิได้ทำสิ่งใดสักหน่อยหรือว่าเป็นเพราะยิ่นอ๋อง แม่หนูผู้นี้นับว่ามิโง่นัก เยี่ยนเฟยเจวียจึงตอบว่าล้วนต้องโทษเจ้าที่โกหก เฉียวเวยคิดว่ายิ่นอ๋องหาใครสักคนไปลอบสังหารหมิงซิวเสียอีกเหตุใดจึงโยงมาถึงนางโกหกได้ ข้าโกหกอันใดนางมีสีหน้ามึนงง เยี่ยนเฟยเจวียเอ่ยอย่างฉุนเฉียวเจ้ารู้จักกับยิ่นอ๋องมาก่อนเหตุใดจึงปิดบังนายน้อยเจ้ารู้หรือไม่ว่านายน้อยกับยิ่นอ๋องเป็นคู่อาฆาตกัน เฉียวเวยรู้สึกว่าถูกใส่ร้ายข้าไม่รู้จักยิ่นอ๋องเสียหน่อยผู้ใดรู้จักกับยิ่นอ๋องมาก่อนประเดี๋ยวก่อนข้ารู้จักยิ่นอ๋องหรือข้ารู้จักยิ่นอ๋องหรือ เฉียวเวยชี้ตนเองหรือว่ายิ่นอ๋องกับเจ้าของร่างคนเดิมจ้ะ เยี่ยนเฟยจะเหวียท่องยุทธภพมานานปีความสามารถในการมองผู้คนย่อมมีอยู่บ้างสีหน้าของแม่หนูไม่เหมือนกำลังโกหกครั้งนี้จึงผลัดถึงตาเขาสับสนเจ้ามีรู้จักยิ่นอ๋องจริงหรือ เฉียวเวยส่งซื่อจื่อน้อยให้เยี่ยนเฟยจะเหวียแล้วผลักประตูเข้าไปในเรือน จีหมิงซิวนั่งอยู่ริมหน้าต่างถือหนังสือที่เฉียวเวยอ่านไม่เข้าใจเล่มหนึ่งพลิกเปิดทีละหน้าหน้าแสงตะวันรำไรทอดลงบนอาภรณ์สีขาวพิสุทธิ์ของเขาสะท้อนเป็นประกายแสงดูละมุนตา เฉียวเวยยืนนิ่งเบื้องหน้าเขาสีหน้าจริงจังท่านบาดเจ็บเป็นเช่นไรบ้าง ไม่ผิดจากที่คาดเขาไม่ตอบสักคำเฉียวเวยเอ่ยต่อว่าขอบอกไว้ก่อนข้ามิได้อธิบายสิ่งเหล่านี้กับท่านเพื่อตัวข้าเองแต่ข้าไม่ต้องการเห็นแผนการชั่วของคนถ่อยเช่นยิ่นอ๋องสำเร็จข้ามิสนใจว่ายิ่นอ๋องกล่าวอันใดกับท่านแต่ท่านจงอย่าได้เชื่อคำพูดของเขาหากท่านมีข้อสงสัยก็ถามข้ามาตรงๆวันนั้นที่ท่านผิดนัดยิ่นอ๋องเดินทางมาหลงจี้ข้ามิทราบว่าเขาล่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับท่านได้เช่นไรแต่เขาดูเหมือนรู้จักท่านดียิ่งนัก ทราบว่าท่านเป็นขุนนางคนสำคัญของราชสำนักเขาหลอกข้าว่าท่านเสนอตัวลงไปจัดการน้ำท่วมที่เจียงหนานไม่ถึงสามเดือนห้าเดือนไม่มีทางกลับมาแล้วย้อนถามข้าว่าเหตุใดท่านต้องทำเช่นนั้นท่านรีบร้อนออกจากเมืองหลวงเช่นนี้เพราะต้องการหลบคนผู้ใดหรือไม่คนผู้ใดในคำกล่าวของเขาก็คงหมายถึงข้า จี้หมิงซิวแววตาวูบไหว ไม่ว่าท่านจะหลบข้าจริงหรือไม่ข้าล้วนมิเชื่อคำพูดของเขานางไม่มีทางยอมรับว่าตนไปสืบมาแล้วว่าผู้ที่ลงใต้ไปเจียงหนานคืออัครมหาบดีนางจึงไม่เชื่อเขามาเสี้ยมข้าได้ใยเขาจะเสี้ยมท่านมิได้เขาบอกว่าข้ารู้จักเขาข้าก็ต้องรู้จักเขาจริงๆหรือไรเขายังวิ่งมาปลอมเป็นบิดาของลูกข้าด้วยซ้ำแล้วข้าเชื่อหรือ ทันใดนั้นฝ่ามือใหญ่ของจีหมิงซิวก็กำแน่น เฉียวเวยมองเขาแล้วเอ่ยเหมือนไม่ได้รับความยุติธรรมข้ายังไม่เชื่อเขาเหตุใดท่านจึงเชื่อ จีหมิงซิวโยนเอกสารตั้งหนึ่งลงบนโต๊ะ เฉียวเวยหยิบขึ้นมาดูทั้งหมดล้วนเป็นข้อมูลสำมะโนครัวแต่ละหน้าเขียนไว้ว่าหมู่บ้านลี่ชุนเมืองเมืองเตียนตั้งแต่แผ่นแรกจรดแผ่นสุดท้ายไม่มีสักบ้านแซ่เฉียว เฉียวเวยหน้าแดงแปรดในทันใดก็ได้ข้าปลอมประวัติแต่เรื่องนี้ข้าหลอกทางการมิได้หลอกท่านท่านมิเคยถามว่าข้ามาจากที่ใด เจ้ามาจากที่ใดจีหมิงซิวถาม เฉียวเวยลูบจมูกจะบอกความจริงกับเขาหรือหากบอกว่าตนเองเป็นวิญญาณเร่ร่อนดวงหนึ่งจากต่างโลกจับพลัดจับผลูเข้ามาสิงในร่างของเจ้าของร่างเขาจะจับตนข้อหาเป็นภูตผีปีศาจหรือเปล่าเขาจะคิดว่าตนกุเรื่องขึ้นมาส่งเดชอีกหรือไม่ ต้องการความจริงหรือความจริงอาจจะดูน่าเหลือเชื่อสักนิดข้ากลัวท่านไม่เชื่อนางกระพริบตาปริบๆจีหมิงซิวมองนางอย่างนิ่งเฉย เฉียวเวยเม้มปากแล้วเล่าออกมาเสียงเบาข้าจำเรื่องราวก่อนหน้านี้มิได้ดังนั้นหากท่านถามว่าข้ามาจากที่ใดในครอบครัวมีผู้ใดบ้างข้าเองก็ไม่รู้ข้าตื่นขึ้นมาในกระท่อมพังๆหลังนั้นบนภูเขาข้างตัวมีเด็กน้อยผอมแห้งดุจจะไม้ฟืนสองคนข้านอนอยู่บนพื้นเย็นเฉียบบนตัวมีฟางแห้งกองหนึ่งกับเสื้อผ้าของพวกเด็กๆเด็กผู้ชายยัดเนื้อไก่เย็นชืดเข้ามาในปากข้าเด็กผู้หญิงมองข้ากินทั้งที่ท้องยังหิวพวกเขาตัวเล็กจนเหมือนลิงผอมโซสองตัว โชคยังดีวันนี้ชีวิตไม่ต้องกลัดกลุ้มเรื่องกินอยู่แล้วแต่เมื่อนึกย้อนถึงเหตุการณ์ในค่ำคืนวันนั้นนึกขึ้นมาว่าลูกน้อยทั้งสองคนเกือบหิวตายหรือแข็งตายอยู่ที่นั่น นางก็ยังรู้สึกยากจะทานทน ความทรงจำของข้าเริ่มตั้งแต่วันนั้นเรื่องราวหลังจากนั้นท่านก็รู้เกือบทั้งหมดเรื่องราวก่อนหน้านั้นต่อให้ท่านถามข้าข้าก็จดจำสิ่งนี้ได้หากท่านถือสาที่ข้าปิดบังอดีตระหว่างข้ากับใครบางคนข้ามิได้ตั้งใจหากท่านถือสาที่ข้ากับยิ่นอ๋องตอนนี้ข้าก็ยังไม่แน่ใจว่าข้ามีอดีตอันคลุมเครืออันใดกับเขาจริงหรือไม่ แต่ในเมื่อพวกท่านบอกว่ามีถ้าเช่นนั้นก็คงมีกระมังหากท่านถือสาเรื่องนั้นถ้าเช่นนั้นข้าก็มิมีคำใดจะกล่าวข้ามิอาจเปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ กล่าวจบเฉียวเวยก็หันหลังเดินออกมาจากเรือน เรือนร่างอ่อนแอนถูกแสงตะวันส่องจนเกิดเงาทอดยาวบนพื้นที่สะอาดวาววับดุจของใหม่ เยี่ยนเฟยเจวียมิเคยอุ้มเด็กเขามิทราบว่าควรจับซื่อจือน้อยเช่นไรทั้งรังเกียจทั้งทำอันใดมิถูกแขนสองข้างยื่นเหยียดตรงออกมาด้านหน้าใช้สองแขนประคองไว้เมื่อเห็นเฉียวเวยเดินออกมาก็รู้สึกประหนึ่งเห็นทางรอดเร็วรีบมาเอาเจ้าตัวน้อยไป เฉียวเวยอุ้มซื่อจื่อน้อยผู้หลับสนิทมาจากมืออันแข็งทื่อของเยี่ยนเฟยเจวียจากนั้นก้าวลงบันไดหินแล้วสวมรองเท้าเดินลงมา เยี่ยนเฟยเจวียงุนงงเอ๋จะไปแล้วหรือคุยกันเป็นเช่นไรบ้างคุยกันเข้าใจแล้วหรือไม่ คุยจนหมดสิ้นแล้วแต่ใครคนนั้นไม่เชื่อ นางจะทำอันใดได้อีกเล่า อยากให้นางร่ำให้วิงวอนขอให้เขาเชื่อหรือ นางทำไม่ได้ หากเป็นชาติก่อนของนางเพียงเรื่องเท่านี้ย่อมไม่ถึงกับหาแฟนหนุ่มสักคนไม่ได้ มีอะไรหนักหนานักเชียวก็แค่หนุ่มหล่อคนหนึ่งมิใช่หรือ หนุ่มหล่อยุคโบราณมีมากมายไปครั้งก่อนพ่อหนุ่มชุดแดงคนนั้นก็ไม่เลวผู้อื่นยังเป็นถึงองค์ชายเก้าผู้ที่ฮ่องเต้โปรดปรานอีกด้วย เจ้าหมอนี่จะหยิ่งอะไรนัก คิดว่าตนเองเป็นอัครมหาบดีจริงๆหรือไร นางจะไปแล้วไปจริงๆแล้วจะไปจริงๆแล้วนะ ต่อให้เรียกนางก็ไม่หันกลับไปหาแล้ว ไม่ได้ตั้งใจผิดนะเจ้าแต่มีธุระกะทันหันทันใดนั้นเสียงของจีหมิงซิวก็ดังออกมาจากในห้องเป็นเรื่องที่ข้ามิอาจควบคุมได้จึงไม่มีหนทางบอกกล่าวเจ้า เฉียวเวยมึนงงนี่คือกำลังอธิบายให้นางฟังอยู่ใช่หรือไม่ เฉียวเวยผู้สาบานว่าจะไม่หันกลับไปหลังจากฟังคำอธิบายประโยคนั้นจบก็อุ้มซื่อจื่อน้อยเดินกลับเข้าไปราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เฉียวเวยเดินเข้ามาในเรือนก็วางซื่อจื่อน้อยผู้หลับสนิทลงบนเตียงหลังจากนั้นมานั่งตรงหน้าจีหมิงซิวแล้วแง้มบานหน้าต่างให้แสงเพียงพอ นางจึงได้เห็นสีหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดของเขาชัดท่านเจ็บที่ใด บาดเจ็บภายในเล็กน้อยมิเป็นอันใดมากจีหมิงซิวตอบอย่างนิ่งสงบ เฉียวเวยคว้าข้อมือของเขามาจับนิ้วเรียวขาวผ่องแต่บนจุดชีพจรของเขาแล้วเพ่งสมาธิตรวจดูครู่หนึ่งคิ้วขมวดอย่างประหลาดใจชีพจรของท่านแปลกนักชีพจรที่แข็งแรงหายใจหนึ่งครั้งควรเต้นสี่จังหวะจุดชุนกวนฉือหนึ่งสามตำแหน่งล้วนต้องมีชีพจรจังหวะชีพจรไม่เบาไม่หนักอ่อนโยนแต่มีพลังทอว่าชีพจรของท่านมีลักษณะของชีพจรแรงเล็กน้อยลมปราณไม่ดีมีมากแต่ลมปราณดีก็เต็มเปี่ยมลมปราณดีกับไม่ดีขับเคี่ยวกันเลือดลมเต็มปริ่มเส้นลมปราณจังหวะชีพจรมีพลังแต่หากนานเข้าจะกลายเป็นล้นเส้นลมปราณประเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนอีกแล้ว จวนเอินปัวเป็นตระกูลแพทย์มารดาของคุณหนูใหญ่เฉียวยังเป็นหมอเทวดาเสินผู้เคยมีชื่อเสียงเลื่องลืออยู่ช่วงหนึ่งในอดีต นางจะมีวิชาแพทย์ติดตัวบ้างก็พอมีเหตุผลแต่ยามเจิงปัวกับภรรยาจากโลกนี้ไปนางเพิ่งอายุห้าปี แล้วได้ยินว่าถูกเลี้ยงอย่างยกยอจนมิเอาไหนพินภาพหมากอักษรชำนาญอยู่แต่การรักษาคนและเรื่องหยุกยากลับมิรู้สักสิ่ง เจ้ารู้วิชาแพทย์หรือจีหมิงซิวประหลาดใจเล็กน้อย เฉียวเวยยิ้มเขินอายวิชาแพทย์แผนจีนข้ามิแตกฉานเพียงเคยอ่านตำราแพทย์มาสองสามเล่มเท่านั้นขายหน้าท่านแล้วสิ่งที่ข้าพูดไม่แน่ว่าจะถูกท่านหาหมอคนอื่นมาตรวจดูดีกว่า จีอูซวงเก่งกาจทั้งด้านการรักษาและการใช้พิษเคยให้เขาจับชีพจรมาก่อนแล้วแต่สิ่งที่พูดก็ไม่ต่างจากที่นางกล่าวมากนัก จีหมิงซิวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พลันเปลี่ยนประเด็นเจ้าจดจำเรื่องราวก่อนหน้ามิได้ถ้าเช่นนั้นก็จดจำชาติกำเนิดของตนมิได้ด้วยหรือ อืมเฉียวเวยพยักหน้าง่ายๆโดยไม่มีเจตนาจะถามต่อ จีหมิงซิวมองสีหน้าไม่สนใจใยดีสักนิดของนางแล้วสงสัยเล็กน้อยเจ้ามิอยากรู้หรือ เฉียวเวยส่ายหน้านางมิใช่เจ้าของร่างคนเก่าเสียหน่อยจะรู้เรื่องราวของเจ้าของร่างคนก่อนมากมายไปทำอันใดเพียงจับพลัดจับผลูรู้เข้านิดเดียวยังวุ่นวายตัดขาดความสัมพันธ์กับยิ่นอองสารเลวคนนั้นมิขาดหากรู้มากขึ้น นางกลัวว่าตนเองจะกระอักเลือด ชีวิตเป็นของนาง นางอยากเดินทางใด นางคือผู้ตัดสินใจ เจ้าของร่างคนก่อนเคยบอกป้าหลัวตามตรงว่าถูกคนในครอบครัวขับไล่ออกมา นางเคยสงสัยว่าครอบครัวที่ว่านั่นเป็นครอบครัวฝั่งสามีแต่ดูจากสภาพแล้วนางคงมิได้แต่งงานคงมีบุตรทั้งที่ยังไม่ตกแต่งมากกว่าถ้าเช่นนั้นผู้ที่ขับไล่นางออกจากบ้านย่อมเป็นครอบครัวฝั่งมารดา ครอบครัวพันนั้นแตกต่างอันใดกับครอบครัวที่ทอดทิ้งนางเมื่อชาติก่อนเล่า มิสู้ไม่รู้มิสู้ไม่เอาเสียดีกว่า จีหมิงซิวพยักหน้าอย่างเฉยชาไม่รู้ก็ดี บุตรีคนโตตระกูลเฉียวผู้มีชื่อเสียงเช้าโชว์ตัวตนเช่นนี้มิมีเกียรติยศชวนโอ้อวดสักนิดสบายใจสู้ตอนนี้มิได้อยู่มาก นายน้อยข้าจะไปต้มยาจีอูสวงบอกว่าใส่น้ำสองชามใช่หรือไม่เยี่ยนแฟจะเหวียถามจากนอกประตู เฉียวเวยมองไปรอบๆสิ่งที่แตกต่างจากเรือนสี่ประสานก็คือตั้งแต่เข้าประตูมาจนตอนนี้นางก็ไม่เห็นบ่าวรับใช้สักคนเดียว นางลุกขึ้นยืนข้าทำเองเถิด เยี่ยนเฟยจะเหวียยินดียิ่งนักเขาต้มยาให้นายน้อยมิทราบต้มผิดไปกี่หม้อแล้วโชคดีจีอูซวงทราบว่าเขาเป็นคนหยาบกระด้าง ดังนั้นจึงเตรียมห่อยามาให้เพิ่มอีกหลายชุด เฉียวเวยถือยาไปที่ห้องครัวตามหาโถสะอาดใบหนึ่งจากนั้นใส่น้ำเย็นแช่สมุนไพรต้องแช่สองเคอถึงหนึ่งชั่วยามยังไม่ทันทำอันใดพริบตาเดียวก็เที่ยงเสียแล้วเฉียวเวยใส่ฟืนในเตาเริ่มล้างผักทำอาหาร เดิมทีทั้งหมดนี่เป็นงานของเยี่ยนเฟียนเฟียวแต่ในเมื่อมีคนทำงานแทนจอมยุทธเยี่ยนย่อมยินดีอย่างยิ่ง แม่หนูทำงานเก่งเอาเรื่องเยี่ยนเฟยจะเหวียคาบต้นหญ้าไว้ในปากยืนอยู่นอกหน้าต่างพลางเอนร่างข้ามหน้าต่างมาคุยกับจีหมิงซิวที่นั่งอยู่ด้านใน จีหมิงซิวไม่แม้แต่จะยกเปลือกตาขึ้นดูแล้วเหมือนยังเหลือความโกรธเคืองอยู่เล็กน้อย เยี่ยนเฟยจะเหวียเหลือบมองหนังสือในมือเขาแล้วเอ่ยอย่างสนุกสนานตอนเด็ดผักขยับมือแม่นนักเชียวทั้งเร็วทั้งเด็ดขาดมือก็มีกำลังมากท่านว่าข้ารับนางเป็นศิษย์ดีหรือไม่ จีหมิงซิวไม่สนใจเขา ไปเทน้ำแล้วไปล้างผักแล้ว หั่นเนื้ออยู่จิจิดูการใช้มีดนั่นสิ จีหมิงซิวยังคงพลิกหนังสืออ่านตาไม่เหลือบแลแม้แต่น้อย เยี่ยนเฟยจะเหวียยิ้มพอเถิดมิต้องเสแสร้งแล้วอยากดูก็ดูสิหนังสือจะถูกท่านขยำเละแล้ว หนังสือที่น่าสงสาร ในที่สุดก็ได้จอมยุทธเยี่ยนช่วยเอาไว้ อาหารในห้องครัวมีเตรียมไว้พร้อมมีทั้งปลามีทั้งเนื้อแล้วยังมีไส้กรอกเส้นใหญ่ที่หาได้ยากอยู่อีกด้วยเฉียวเวยขอดเกล็ดปลาและควักไส้จนสะอาดจากนั้นจึงหั่นเนื้อกับไส้กรอกมาเล็กน้อยแล้วไปเก็บผักกาดขาวกับบวบสดใหม่ที่ท้ายเรือน เฉียวเวยรู้สึกว่าท้ายเรือนปลูกบวบฟักทองกับผักเล็กผักน้อยไว้สักหน่อยค่อนข้างดีทีเดียวรอบ้านใหม่สร้างเสร็จแล้วท้ายเรือนนางก็จะทำเช่นนี้บ้าง ขณะที่เฉียวเวยหั่นผักเยี่ยนเฟยเจวียก็เดินเข้ามาให้ช่วยหรือไม่ เฉียวเวยยิ้มแล้วส่ายหน้าไม่จำเป็นฝั่งนี้ไม่นานก็เรียบร้อยท่านไปนั่งด้านนอกสักประเดี๋ยวเถิด มิได้หรอกปล่อยให้เจ้าทำอาหารอยู่คนเดียวสายตาของนายน้อยใกล้จะเชือดเนื้อเถือหนังข้าทั้งเป็นอยู่แล้ว เยี่ยนเฟยเจวียนั่งลงหลังเตาไฟข้าดูไฟให้เจ้าแล้วกัน เฉียวเวยไม่ให้เขาเข้าครัวเพราะกลัวว่าเขายิ่งช่วยจะยิ่งยุ่งแต่ดูท่าทางยามเขาใส่ฟืนเพิ่มไฟก็นับว่าชำนาญอยู่จึงพยักหน้ากล่าวว่ารบกวนแล้วจริงสิข้ายังมิทราบว่าจะเรียกขานท่านอย่างไร เยี่ยนเฟยเจวียหัวเราะข้านามว่าเยี่ยนเฟยเจวียเจ้าเรียกว่าจอมยุทธเยี่ยนหรือลุงเยี่ยนก็ได้เอาเปรียบนายน้อยมิได้ก็ขอเอาเปรียบแม่หนูคนนี้ก็ยังดีนึกถึงอดีตตอนสมองเลอะเลือนขายตัวเองให้นายน้อยตอนนี้นึกขึ้นมาแล้วช่างขาดทุนนัก ในสมองของเฉียวเวยไม่มีความคิดเรื่องระดับชนชั้นเหล่านั้นจึงเรียกลุงเยี่ยนอย่างสบายใจเยี่ยนเฟยเจวียพอออกพอใจยิ่งนักเติบฟืนฟึบๆอย่างว่องไวจนหวิดจะทำกระทะทั้งใบไหม้ หลังจากนี้มีลุงเยี่ยนดูแลเจ้าไม่ต้องกลัวพวกเขาหกคนรังแกเยี่ยนเฟยเจวียเอ่ยขึ้นมา หกคนเฉียวเวยกระพริบตาอย่างงุนงงพลางใส่เนื้อที่หั่นเสร็จแล้วลงในชามจากนั้นเริ่มหั่นบวบ เยี่ยนเฟยเจวียตอบใต้บัญชานายน้อยมีลูกสมุนกระจอกงอกง่อยอยู่ทั้งหมดเจ็ดคนสือชีกับข้าเจ้าเคยพบแล้วสองคน เฉียวเวยยังจำมิได้ว่าเยี่ยนเฟยเจวียคือบุรุษลึกลับผู้อวดฝีมือใช้พิรุณกลีบบุปผาปลิดชีพที่สำนักศึกษาหนานซานเมื่อวันนั้นแต่นางเคยเห็นฝีมือของสือชีมาก่อนหากเช่นนั้นเรียกว่าลูกสมุนกระจอกงอกง่อยเกรงว่าใต้หล้าคงมีคนเพียงไม่กี่คนที่ไม่ไร้ฝีมือนางหัวเราะแล้วกล่าวว่าจริงสิลุงเยี่ยนเหตุใดจึงไม่เห็นสือชี เยี่ยนเฟยเจวียเลิกคิ้วก็อยู่หลังเจ้านั่นไง หือเฉียวเวยหันหลังไปก็เห็นเด็กหนุ่มอาภรณ์สีดำคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าผุดออกมาจากพื้นตั้งแต่เมื่อใด นางตกใจจนมีดเกือบร่วง มาตั้งแต่เมื่อใดเหตุใดมิได้ยินเสียงสักนิด เจ็ดยอดฝีมือใต้บัญชาของจีหมิงซิวมีผู้ชำนาญวิชาพิษอย่างจีอูสวงมีผู้ชำนาญอาวุธลับเช่นเยี่ยนเฟยเจเวียแล้วก็มีอี้เชียนอินยอดฝีมือแห่งการแปลงโฉมผู้กล่าวได้ว่ามีโฉมหน้านับพันส่วนสือชีแม้มิรู้วิชาประหลาดพิสดารพวกนั้นแต่เขาเป็นคนที่วรยุทธ์และวิชาตัวเบาร้ายกาจที่สุด สายตาของสือชีมองหารอบตัวเฉียวเวยรอบหนึ่งเมื่อไม่พบว่างสู่ตัวน้อยของเขาก็เดินออกไปด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เฉียวเวยลูบหน้าอกอย่างตกใจไม่หายเพิ่งจะไม่กี่หนางก็ตกใจแทบแย่แล้วมีคนกลุ่มนี้อยู่รายรอบทั้งวันต้องขอชมว่าจิตใจของจีหมิงซิวช่างมีความสามารถในการทนรับแรงกดดันมากยิ่งนัก อาหารทำเสร็จอย่างรวดเร็วเนื้อน้ำแดงชามโตปลาในราดเต้าเจี้ยวหนึ่งตัวไส้กรอกผัดพริกหนึ่งจานผักกาดขาวผัดหนึ่งจานและน้ำแกงบวบไข่น้ำหนึ่งโถทั้งห้องครัวอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมเย้ายวน เยี่ยนเฟยเจวียถูกล่อลวงจนน้ำลายสอไม่หยิบฟืนขึ้นมากัดก็นับว่าเขามีสติดียิ่งแล้ว เฉียวเวยถอดผ้ากันเปื้อนจากนั้นไปที่ห้องเรียกจีหมิงซิวมากินข้าวไม่ใช่ของค้างคืนวางใจได้ จีหมิงซิวลุกขึ้นไปรับประทานอาหารที่ห้องอาหาร เฉียวเวยเขย่าตัวปลุกซื่อจือน้อยผู้หลับสนิทกินข้าวแล้ว ซื่อจือน้อยอ้าปากทั้งที่ยังสลืมสลือ เฉียวเวยหัวเราะพรืด นางอุ้มเขาไปที่โต๊ะเขาเอียงซ้ายเอียงขวาคิดจะนอนต่อแต่เฉียวเวยส่งช้อนคันหนึ่งให้เขาเขากำช้อนไว้แล้วก็หลับ เฉียวเวยมองจีหมิงซิวที่อยู่ด้านข้างไม่รู้ว่าท่านชอบรสชาติแบบใดจึงทำแบบง่ายๆอย่ารังเกียจเสียเล่า จีหมิงซิวนั่งลงเขานั่งลงเสร็จสือชีจึงนั่งลงบ้างเยี่ยนเฟยเจวียจับเฉียวเวยนั่งลงข้างจีหมิงซิวส่วนตัวเขาขนม้านั่งตัวหนึ่งไปโต๊ะตัวอื่น ช่วยมิได้พวกเขามิสามารถร่วมโต๊ะอาหารกับนายน้อยนายก็คือนายบ่าวก็คือบ่าวมิจำเป็นต้องให้นายน้อยเตือนพวกเขาก็แบ่งแยกชัดเจนเพียงแต่สือชีมีหัวใจของเด็กน้อยจึงมิเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เฉียวเวยมองเยี่ยนเฟยเจวียผู้นั่งเดียวดายอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแล้วอยากจะเอ่ยปากแต่เห็นสีหน้าหมิงซิวไม่มีปฏิกิริยาสักนิดจึงได้แต่กลืนคำพูดกลับลงไป สือชีใช้ตะเกียบไม่เป็นเขากำตะเกียบเหมือนกำหมัดพอทำเช่นนี้ตะเกียบจึงแยกออกไม่ได้เฉียวเวยจึงยื่นช้อนคันหนึ่งให้เขาเสีย จีหมิงซิวคีบเนื้อสามชิ้นผักสามใบไส้กรอกสามชิ้นกับปลาอีกสามคำให้เขาเขาก็ลงมือเคี้ยวตุ้ยๆเจ้าก็กินด้วยสิจีหมิงซิวเห็นเฉียวเวยไม่ขยับ เฉียวเวยเบ้ปากท่านไม่เห็นคีบอาหารให้ข้าบ้าง จีหมิงซิวแววตาวูบไหวคีบอาหารแต่ละอย่างให้นางอย่างละนิดเฉียวเวยจึงหยิบตะเกียบขึ้นมาลงมือทานอย่างเบิกบานใจยิ่งนัก นางก็เป็นคนที่พึงพอใจง่ายๆเช่นนี้ไม่มีการคิดฟุ้งซ่านทั้งวี่ทั้งวันความเข้าใจผิดใหญ่หลวงคุยกันจบก็คือจบจีหมิงซิวกลับไม่เหมือนกันเขาเป็นคนคิดมากยากนักจะโกรธใครสักคนแต่เมื่อโกรธแล้วต่อให้ผ่านไปเนิ่นนานก็มิหาย ท่านลองชิมนี่ดูเฉียวเวยคีบเนื้อน้ำแดงที่น้ำมันเคลือบแวววาวชิ้นหนึ่งให้เขา จีหมิงซิวไม่สนใจเนื้อน้ำแดงแต่กลับมองปลายนิ้วบวมแดงของนางเกิดอันใดขึ้น เฉียวเวยชะงักก่อนจะพบว่าเขากำลังมองนิ้วของตนเองนางเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจไม่มีอันใดถูกเกล็ดปลาบาดเล็กน้อย จีหมิงซิวมิได้กล่าวอันใดอีกเขาคีบปลามาชิ้นหนึ่งแล้วเลาะก้างปลาออกก่อนจะวางลงในชามของนางอย่างแผ่วเบา อาหารมื้อนี้จีหมิงซิวกินมากกว่าปกติหนึ่งชาม ทานอาหารเสร็จแล้วจีหมิงซิวจึงจูงมือเฉียวเวยกลับห้องแล้วหยิบยาจินฉวงมาทาให้นางอย่างละเอียดละออ เฉียวเวยเอ่ยอย่างขบขันหากแผลเท่านี้ยังต้องทานยาเกรงว่าข้าคงต้องซื้อยาจินฉวงมาสักคันรถ ความจริงมันเป็นเพียงถ้อยคำที่เอ่ยอย่างไม่มีเจตนาใดแต่จีหมิงซิวกลับขมวดคิ้วแล้วจับฝ่ามือกับนิ้วของนางกางออกเฉียวเวยมิค่อยมีรอยแผลเป็นพอบาดเจ็บแล้วไม่นานก็หายทว่าก่อนหายสนิทก็ยังมองเห็นรอยแผลอยู่เขาลูบรอยบาดจางๆหลายรอยบนฝ่ามือของนางเบาๆเป็นแผลได้เช่นไร หั่นผักบ้างทำนาบ้างหากไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นก็ตอนทำของเล่นให้พวกเด็กๆสรุปก็คือทำงานมากก็เลยเจ็บตัวมากแต่มิใช่ปัญหาใหญ่ เฉียวเวยชักมือกลับไม่ต้องดูหรอกข้าไม่ได้บอบบางปานนั้นกล่าวจบก็มองเจ้าตัวน้อยที่นอนหลับอุตุอยู่บนเตียงจะทำเช่นไรกับซื่อจื่อน้อยดีเล่าข้าทะเลาะกับเจ้าหวังเฟยในพระราชวังนิดหน่อยหลังจากนั้นข้ายังไถเงินนางมาเล็กน้อย แม้แต่ท่านอ๋องยังกล้าหาเรื่องแค่พระชายาคนหนึ่งเหมือนจะไม่นับเป็นเรื่องแปลกใหม่อันใดจีหมิงซิวมองนางเล็กน้อย เฉียวเวยยกมือขึ้นจับใบหูน้อยๆของนางแค่พันตำลึง จีหมิงซิววางยาจินฉวงลง เฉียวเวยพึมพำเบาๆนางต้องเกลียดคาดคาบแทบตายแน่ตอนนี้หากพาบุตรของนางไปส่งนางต้องคิดว่าข้าตั้งใจแน่ๆแล้วมิใช่หรือ เฉียวเวยสูดลมหายใจดังเฮือกแม้แต่ท่านก็พูดได้ครึ่งหนึ่งก็เหลือบเห็นประกายหยอกเย้าพาดผ่านดวงตาของเขาท่านแกล้งข้าหรือ ริมฝีปากของจีหมิงซิวยกโค้งขึ้นน้อยจนแทบสังเกตไม่เห็น เยี่ยนเฟยเจวียผู้สังเกตการเคลื่อนไหวของทั้งคู่อยู่ตลอดลอบถอนหายใจหลายวันมานี้นายน้อยหน้าบึ้งอยู่ตลอด เขาใกล้จะถูกแรงกดดันจากตัวนายน้อยบดขยี้จนหายใจไม่ออกแล้วแม่หนูผู้นี้ช่างมีความสามารถนัก แต่จะว่าไปแล้วปกติอารมณ์ของนายน้อยก็มิค่อยเปลี่ยนนัก ก็เพราะแม่หนูคนนี้ถึงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนั้น ขออย่าให้มีครั้งหน้าเลยหากมีอีกสักครั้งไม่นายน้อยตายเขาก็คงผวาตาย จีหมิงซิวปลุกซื่อจื่อน้อยผู้หลับสนิทขึ้นมาอย่างโหดร้าย ซื่อจื่อน้อยถูกปลุกให้ตื่นแต่กลับไม่ร้องให้เขาเงยใบหน้านุ่มนิ่มที่ถูกกดทับจนเป็นรอยแดงขึ้นมามองจีหมิงซิวอย่างงุนงง อยากกลับบ้านหรือไม่จีหมิงซิวถาม ซื่อจื่อน้อยส่ายหน้า จีหมิงซิวเอ่ยกับเฉียวเวยส่งเขากลับบ้าน เฉียวเวย ก่อนหน้านี้ที่รู้สึกว่าเจ้าหมอนี่ใจดีเหมือนจะคิดไปเองอย่างไรก็มิรู้สิ ยามสายันเข้าอบล้อมแสงอัสดงจากขอบฟ้าทอดเอียงตกต้องตัวอาคารอาบไล้กำแพงเย็นเฉียบอันน่าเกรงขามให้กลายเป็นสีเหลืองนวลดูอบอุ่น ประตูเมืองกำลังจะปิดแล้วคนเดินทางเหลือน้อยนิดเพียงไม่กี่คนแต่ทหารรักษาการที่เฝ้าประจำการกลับมากกว่าปกติหนึ่งเท่าทุกคนล้วนทำงานอย่างแข็งขันตรวจสอบคนเดินทางทุกคนรถม้าทุกคันที่ผ่านไปทีละรายไม่นานก็ตรวจค้นมาถึงรถม้าของจีหมิงซิว นี่เป็นรถม้าเทียมม้าสองตัวคันหนึ่งตัวรถสีแดงคล้ำหลังคารถสีน้ำตาลล้อรถสีกรมท่าสารทีสวมเสื้อผ้าไม่สะดุดตาทหารรักษาการจึงไม่เห็นนายท่านของรถม้าคันนี้อยู่ในสายตาเขาหวดแทรกขวางทางรถม้าไว้หยุดลงมาจากรถเสีย ลงไปทำอันใดเยี่ยนเฟยจะเหวียหาวอย่างเกียจคร้านฟังคู่รักที่เพิ่งกลับมาพบกันพลอดรักอยู่ตลอดบ่ายสติของเขารู้สึกเหนื่อยล้าเล็กน้อย ทหารรักษาการเอ่ยอย่างไร้ความอดทนตรวจค้นพูดไร้สาระทำอันใดรีบลงมาเสีย เยี่ยนเฟยจะเหวียยิ้มหยันเด็กที่ขนยังไม่ขึ้นแต่กล้ากร่างต่อหน้าปู่เยี่ยนคนนี้คอยดูว่าปู่เยี่ยนจะจัดการเจ้าอย่างไร เฟยเจวีย เสียงราบเรียบของจีหมิงซิวดังออกมาจากในตัวรถ เยี่ยนเฟยเจวียหยุดมือแล้วเก็บเข็มเงินระหว่างนิ้วกลับไปจากนั้นหยิบป้ายแผนหนึ่งออกมาจากอกเสื้อ ทหารรักษาการผู้นั้นเห็นป้ายแวบแรกไม่อยากเชื่อจึงวิ่งกลับไปเรียกสหายของตนมาตรวจสอบด้วยกันเมื่อตรวจดูเรียบร้อยสีหน้าของทั้งคู่พลันกลายเป็นสีหน้านอบน้อมอย่างยิ่งมิเอ่ยถึงการตรวจค้นรถอีกแต่เปิดทางให้เองปล่อยให้รถม้าแล่นเข้าไปในเมืองหลวง เข้าเมืองหลวงได้ง่ายดายเช่นนี้เชียวหากเปลี่ยนเป็นตนน่ากลัวว่าต่อให้ซ่อนในถังอาจมก็ยังถูกหิ้วออกมาเฉียวเวยจี้ปากพลางส่ายหัวบ้านท่านมิได้มีอำนาจธรรมดาธรรมดาสินะ นางเป็นเพียงแม่ม่ายสาวจากชนบทคนหนึ่งเรียกหาเงินไม่มีเงินเรียกหาชาติตระกูลไม่มีชาติตระกูลแล้วยังมีบุตรกับชายอื่นมาแล้วอีก คิดอย่างไรก็รู้สึกว่าเขาตาถั่วดีแท้ เมื่อรถม้าแล่นมาถึงถนนเส้นสำคัญในเมืองหลวงฟ้าก็มืดสนิทแล้วร้านรวงบนถนนยกแผงออกมาตั้งพ่อค้าตะโกนขายของรถม้าแล่นขวักไขว่ไม่มีตรงไหนมิคึกคัก ซื่อจือน้อยนั่งไม่ติดเขาจะเอี้ยวร่างกายเล็กจ้อยไปเกาะหน้าต่างแต่เฉียวเวยกดเขานั่งลงเขาไม่ร้องไห้แต่เบิกดวงตาแดงก่ำสองข้างจ้องนางจนเฉียวเวยสงสัยว่าตนเองกำลังทารุณเขา ได้ได้ข้าอุ้มท่านลงไปเฉียวเวยอุ้มซื่อจือน้อยลงจากรถม้า จีหมิงซิวรออยู่บนรถม้าพักหนึ่งมิเห็นคนกลับขึ้นมาก็ลงจากรถไปด้วย ทั้งสามคนเดินทอดน่องอยู่ท่ามกลางราตรีอันสว่างไสว เฉียวเวยแต่งกายเรียบง่ายอยู่บ้างแต่รูปโฉมสวยสครานเรือนร่างอรชรบรรยากาศรอบตัวแลดูสงบนิ่งยามชายกระโปรงสีฟ้าอ่อนปัดผ่านพื้นเบาๆประหนึ่งสายธารรินไหลผ่านหมู่ต้นสน จีหมิงซิวกลับเหมือนแสงจันทราบนฟากฟ้าที่ส่องกระทบผิวน้ำอย่างเงียบสงัด บุรุษองอาจสตรีงดงามดั่งมุกงามเคียงคู่หยก เด็กน้อยในอ้อมแขนก็รูปงามอย่างที่หาได้ยาก ครอบครัวเช่นนี้มาเดินบนถนนใหญ่ชวนให้ผู้คนหันมองกันให้ควักพวกเขาต่างเผยสีหน้าอิจฉา ซื่อจือน้อยอยากกินน้ำตาลเฉียวเวยซื้อถังหูลู่ให้เขา จากนั้นเขาก็อยากกินขนมเฉียวเวยจึงซื้อขนมถั่วเขียวให้เขาหนึ่งกล่อง เขายิ่งอยู่ไม่นิ่งขึ้นเรื่อยๆร่างกายเล็กจ้อยบิดดิ้นจะลงไปที่พื้น ถึงแม้เฉียวเวยจะมีพละกำลังมากมายแต่ก็สู้ไม่ไหวจับเขาไว้ไม่อยู่เขาเหมือนปลาไหลตัวน้อยลื่นไหลลงไปอยู่ที่พื้น เฉียวเวยคว้าเขาไว้ห้ามวิ่งมั่ว ซื่อจือน้อยมองเฉียวเวยอย่างน่าสงสาร ไม่ต้องมองข้าเช่นนี้ข้าไม่ใจอ่อนหรอกเฉียวเวยดันซื่อจือน้อยไปหน้าจีหมิงซิวท่านอุ้ม ไม่อุ้ม ท่านมิใช่ขอบเด็กน้อยอยู่พอสมควรหรือดีต่อว่างซูกับจิงอวินเสียปานนั้นหากมิทราบยังคิดว่าเป็นลูกแท้ๆของเขาเสียอีกเมื่อคิดอะไรได้แววตาของเฉียวเวยก็ไหววูบมุมปากยกขึ้นอย่างลำพองเล็กน้อยหรือชอบแต่ลูกของข้ากันเล่า ใส่ใจนางปานนี้เชียวหรือใส่ใจจนรักบ้านแล้วต้องรักวิหกในบ้านด้วย จีหมิงซิวคิดในใจเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว จีหมิงซิวมิชอบเด็กน้อยจวนอัครมหาบดีกับจวนกัวกงไม่มีเด็กสักคนถึงขนาดที่เด็กคนใดเข้าใกล้เขาสักหน่อยเขาก็รังเกียจยิ่งนัก หากจะกล่าวว่าผู้ใดเป็นข้อยกเว้นก็คงเป็นจิงอวินกับว่างซู มิใช่บุตรของเขาแท้ๆแต่กลับทำให้เขาอยากใกล้ชิดอย่างไม่มีสาเหตุตัวเขาเองก็ไม่เข้าใจว่านี่เกิดเรื่องอันใดขึ้น เพียงแต่เมื่อคิดว่าพวกเขาเป็นเลือดเนื้อของยิ่นอ๋อง ฝ่ามือใหญ่ของจีหมิงซิวพลันกำแน่นขึ้นเล็กน้อย ซื่อจือน้อยเห็นอันใดก็อยากได้เสียหมดเฉียวเวยไม่มีเงินมากมายปานนั้นให้เขาถลุงจึงบังคับหิ้วเขาขึ้นรถม้า เฉียวเวยคิดว่าพวกเขาจะเดินทางไปจวนเจาะอ๋องคิดไม่ถึงว่ากลับมาที่พระราชวัง จีหมิงซิวพาซื่อจือน้อยลงจากรถม้า ซื่อจือน้อยอยากให้อุ้ม จีหมิงซิวปฏิเสธอย่างไร้หัวใจเจ้าเดินเอง ซื่อจือน้อยเดินตามไปอย่างน่าสงสารเดินก้าวหนึ่งหันกลับมามองเสียสามครั้งมองเฉียวเวยน้ำตาคลอเหมือนเฉียวเวยทอดทิ้งเขา เฉียวเวยกุมหน้าผาก ไม่นานเฉียวเวยก็พบว่าจีหมิงซิวพาซื่อจือน้อยเดินไปทางประตูทิศเหนือ นางจำที่ชุยกงกงแนะนำกับนางได้พระราชวังมีทั้งหมดแปดประตูสิบสามหอประตูทิศใต้เปิดให้ไทเฮาฮองเฮาและรัชทายาทเท่านั้นขุนนางใหญ่ทั้งหลายยามเข้าประชุมต้องเดินไปประตูทิศตะวันออกองค์ชายทั้งหลายเข้าวังต้องเดินไปประตูทิศเหนือ ส่วนบรรดาองค์หญิงต้องเป็นประตูตะวันตกจีหมิงซิวมิใช่องค์ชายแต่กลับเดินไปประตูทิศเหนือ เพราะเหตุใดกัน เฉียวเวยสงสัยจากก้นบึ้งหัวใจ เยี่ยนเฟยเจวียจึงแถลงให้ฟังนายท่านได้รับพระราชทานอนุญาตเป็นพิเศษจากฮ่องเต้เข้าประตูใดก็ได้ นายท่านของท่านเบื้องหลังมิธรรมดาเสียจริง เยี่ยนเฟยเจวียหัวเราะแต่ไม่ตอบตระกูลจีเป็นตระกูลที่เรืองอำนาจมาหลายร้อยปีเป็นตระกูลขุนนางนับตั้งแต่ราชวงศ์ก่อนจนมาถึงราชวงศ์ต้าเหลียงตระกูลใหญ่ในราชวงศ์ก่อนทั้งหมดต่างล่มสลายไม่ก็อ่อนแอลงหมดสิ้นแล้วมีเพียงตระกูลจีแห่งเดียวที่ยังคงเป็นดวงตะวันกลางฟ้า นายน้อยไม่เพียงเป็นหลานชายคนโตสายตรงของตระกูลจีแต่ยังเป็นเสนาบดีผู้ทรงอำนาจที่อายุน้อยที่สุดของต้าเหลียงมิต้องพูดถึงประตูทิศเหนือต่อให้ประตูทิศใต้นายน้อยก็เดินเข้าได้ เวลาผ่านไปราวหนึ่งจิบชาจีหมิงซิวก็เดินออกมาในมือถือกล่องลวดลายงดงามใบหนึ่งออกมาด้วย